รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่ผู้ป่วยสามารถกลับมาเป็นซ้ำได้อีก ผู้ป่วยจึงจำเป็นอย่างมากที่ต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เพื่อไม่ให้กลับมาเป็นโรคหลอดเลือดสมองซ้ำ โดยเฉพาะการรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง วิธีการรับประทานยา ยาก่อนอาหารให้รับประทานก่อนอาหาร รวมทั้งนมและขนม 30-60 นาที ยาพร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันที ให้รับประทานอาหารครึ่งหนึ่ง และรับประทานยา แล้วจึงรับประทานอาหารต่อจนอิ่ม หรือรับประทานอาหารคำสุดท้ายแล้วรับประทานยาทันที ยาหลังอาหารให้รับประทานหลังอาหาร 15-30 นาที ยาระหว่างมื้ออาหารให้รับประทานยาก่อนหรือหลังอาหาร 1-2 ชั่วโมง โดยถ้าเลือกเวลารับประทานยาเป็นก่อนอาหารหรือหลังอาหารแล้ว ครั้งต่อไปก็ต้องรับประทานก่อนอาหาร หรือหลังอาหารทุกครั้งของการรักษาคราวนั้นๆ ยาก่อนนอนรับประทานก่อนเข้านอน 15-30 นาที ยาตามอาการต่างๆ เช่น รับประทาน 2 เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมง เวลาปวด หมายความว่ารับประทานครั้งละ 2 เม็ดเมื่อมีอาการปวด ถ้าต่อมามีอาการปวดอีกแต่ยังไม่ถึง 4-6 ชั่วโมง ก็ยังไม่ควรรับประทานยานั้นซ้ำอีก เพราะอาจเกิดพิษจากยาเกินขนาดได้ ต้องรอให้ครบอย่างน้อย 4 ชั่วโมง จึงจะรับประทานยาครั้งต่อไปได้ ยารักษาโรคความดันโลหิตสามารถรับประทานมาจากบ้านได้ โดยไม่ต้องรออาหาร ซึ่งไม่มีผลต่อการเจาะเลือด เมื่อต้องฉีดยาด้วยตนเองควรปฏิบัติตัวดังนี้ ควรฉีดตามเวลาที่แพทย์สั่งเช่นก่อนอาหาร 30 นาที หรือฉีดทันทีก่อนรับประทานอาหาร ฉีดก่อนนอน ตำแหน่งการฉีดยานั้นให้ฉีดบริเวณหน้าท้อง เนื่องจากพื้นที่กว้าง ชั้นไขมันหนา ดูดซึมยาดี เจ็บน้อย หรือบริเวณนี้มีปัญหาการอักเสบให้กระจายทั่วหน้าท้อง กรณีลืมฉีดยาสามารถฉีดได้ภายใน 2 ชั่วโมง หากเกินเวลาห้ามฉีดทบกันในมื้อถัดไป การทิ้งเข็มฉีดยาให้ใส่กระป๋องหนา มีฝาปิดที่มิดชิด เผาทำลายด้วยตนเอง งดการทิ้งขยะทั่วไป เมื่อต้องเดินทางและยังไม่ได้ฉีดยาเช่น การมาตรวจที่โรงพยาบาล ไปทำบุญ หรือไปเที่ยว ให้นำยาติดตัวไปด้วยทุกครั้ง วิธีป้องกันไม่ให้ลืมรับประทานยา สร้างนิสัยการรับประทานยาเวลาเดียวกันในทุกๆวัน กรณีสามารถเลือกรับประทานยาเวลาใดก็ได้ ให้จัดเลือกรับประทานยาควบคู่ไปกับกิจวัตรประจำวัน หรือมื้ออาหารที่สะดวกและจำได้เช่น วางยาที่โต๊ะอาหาร หรือที่หัวเตียงกรณีที่รับประทานยาก่อนนอน การใช้กล่องหรือตลับใส่ยาที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในการจัดมื้อยาที่รับประทาน ซึ่งมีหลายรูปแบบให้เลือกใช้ตามวิธีรับประทานยา ขอร้องคนใกล้ชิดหรือจัดสรรหน้าที่คนรับผิดชอบในการคอยเตือนให้รับประทานยา ทำตารางการรับประทานยาให้ติดในบริเวณที่จุดเก็บยา และเขียนเครื่องหมายแสดงว่าได้รับประทานยานั้นทุกครั้งหลังรับประทานยา หรือผู้ป่วยอาจจะใช้กระดานไว้บอร์ด และเขียนรายการยาที่ต้องรับประทานลงไปทุกวัน เมื่อผู้ป่วยรับประทานยาแล้ว ให้เขียนเครื่องหมายแสดงว่าได้ทานยานั้นแล้ว และลบสิ่งที่ทำเครื่องหมายไว้ออกก่อนที่จะนอน และในวันต่อไปก็เริ่มทำเครื่องหมายลงไปใหม่ เช่นนี้ไปเรื่อยๆ เขียนบันทึกเตือนความจำให้รับประทานยาติดไว้บนตู้ยา หรือบนตู้เย็น หรือบริเวณที่มองเห็นได้ชัดและบ่อยๆ ทำเครื่องหมายหรือฉลากสีลงบนขวด หรือซองยาแต่ละชนิด เพื่อช่วยทำให้การรับประทานยาง่ายขึ้น เช่นสีเหลืองสำหรับยาที่ต้องรับประทานตอนเช้า สีแดงสำหรับยาที่ต้องรับประทานตอนบ่าย หรือสีน้ำเงินสำหรับยาที่ต้องรับประทานตอนเย็นหรือก่อนนอน ถ้าวันไหนรับประทานอาหารมากเป็นพิเศษ สามารถเพิ่มยารับประทานได้หรือไม่ โดยปกติมักจะแนะนำให้รับประทานอาหารในปริมาณที่สม่ำเสมอ ไม่ควรรับประทานมากเมื่ออาหารถูกปาก หรือลดปริมาณอาหารเมื่ออาหารไม่ถูกปาก เพราะจะทำให้การควบคุมเบาหวานหรือความดันยาก ดังนั้นเราไม่สามารถปรับยาเพิ่มขึ้นได้ ถ้าหากรับประทานอาหารไม่เป็นเวลาควรทำอย่างไร ไม่ควรปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยๆ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีโรคเบาหวาน เพราะอาจจะเกิดโรคแทรกซ้อน เช่น น้ำตาลสูงหรือต่ำเกินไป ในกรณีที่สุดวิสัย อาจจะต้องเตรียมตัวเช่น พกนมไว้1กล่อง ดื่มขณะที่รถติดไม่สามารถรับประทานอาหารได้ตามเวลา กรณีเจ็บป่วยรับประทานอาหารไม่ได้ต้องหยุดยาหรือไม่ ในกรณีที่ร่างกายเราเจ็บป่วยจะเกิดความเครียด ระดับน้ำตาลมักจะสูง ดังนั้น จึงไม่จำเป็นต้องหยุดยา หากรับประทานอาหารตามปกติไม่ได้ อาจจะรับประทานซุป น้ำผลไม้ ขนมปังแทน